คุณผู้ฟังครับ ลองนึกภาพนักยกน้ำหนักโอลิมปิกที่แข็งแกร่งที่สุดดูนะครับ คุณคิดว่าพวกเขายกน้ำหนักได้มากสุดกี่เท่าของน้ำหนักตัว อาจจะ สอง เท่า สาม เท่า หรือเก่งมากๆก็ สี่ เท่าใช่ไหมครับ
แล้วถ้าฉันบอกว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ตัวจิ๋วมากๆ แต่สามารถยกของได้หนักกว่าน้ำหนักตัวมันเองถึง ห้าสิบ เท่า หรือบางชนิดทำได้ถึง หนึ่งร้อย เท่า คุณจะเชื่อไหมคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ พิพิธภัณฑ์ความจริงของโลกจากช่อง Podcast for You ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว ที่ซ่อนความลับอันน่าทึ่งไว้
วันนี้เราจะมาเปิดโปงความลับของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กจิ๋วที่เดินเพ่นพ่านอยู่ในครัวเรา หรือตามทางเท้า นั่นก็คือมดครับ แล้วอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้นักกล้ามจิ๋วอย่างมด มีพละกำลังมหาศาลเกินตัวขนาดนั้น นี่คือความอัศจรรย์ทางวิศวกรรมชีวภาพที่ธรรมชาติมอบให้พวกมันครับ
ความลับข้อแรกและเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะคุณแวนนี่ คือเรื่องของสัดส่วนของขนาดร่างกายต่อพละกำลัง หรือที่เราเรียกว่า หลักการของ scaling principle ค่ะ ซึ่งเป็นหลักฟิสิกส์พื้นฐานที่น่าทึ่งมาก
ลองนึกภาพตามผมนะครับ เมื่อสัตว์มีขนาดเล็กลง น้ำหนักตัวของมันจะลดลงอย่างรวดเร็วกว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับ
ใช่แล้วค่ะ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ น้ำหนักตัวจะลดลงตามปริมาตร หรือลดลงแบบยกกำลังสามของขนาด ในขณะที่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ซึ่งขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้าตัดของกล้ามเนื้อ จะลดลงแค่แบบยกกำลังสองของขนาดเท่านั้นค่ะ ลองจินตนาการว่าเราย่อมนุษย์ให้ตัวเล็กลงเท่ามดสิคะ กล้ามเนื้อและโครงสร้างของเราจะกลายเป็นเหล็กกล้าที่แข็งแกร่งมหาศาล เมื่อเทียบกับน้ำหนักที่เบาหวิวของเราค่ะ
ดังนั้น ยิ่งสิ่งมีชีวิตมีขนาดเล็กลงเท่าไหร่ สัดส่วนของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต่อมวลร่างกายก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นทำให้สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอย่างมด ดูมีพละกำลังที่เหนือมนุษย์นั่นเองครับ
นอกจากหลักการของ scaling แล้ว มดยังมีอาวุธลับอีกอย่าง นั่นก็คือ โครงสร้างภายนอกที่แข็งแกร่ง หรือที่เรียกว่า exoskeleton โครงกระดูกภายนอกที่ทำจากสารไคตินค่ะ
ใช่ครับ เปลือกนอกที่แข็งแรงนี้ไม่ได้มีไว้แค่ปกป้องร่างกายจากศัตรูหรือการบาดเจ็บเท่านั้น แต่มันยังทำหน้าที่เป็นจุดยึดเกาะที่สมบูรณ์แบบสำหรับกล้ามเนื้อของพวกมันด้วยครับทำให้มดสามารถออกแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ต้องกังวลว่ากระดูกภายในจะหัก หรือโครงสร้างร่างกายจะบิดเบี้ยวเหมือนสัตว์มีกระดูกสันหลังอย่างเราๆครับ
ลองนึกภาพเครนก่อสร้างที่มีโครงสร้างเหล็กด้านนอกที่แข็งแกร่งมากๆ ทำให้มันสามารถยกของหนักๆได้โดยไม่บุบสลาย นั่นแหละค่ะ คือบทบาทของ exoskeleton ในตัวมด มันช่วยให้แรงที่สร้างจากกล้ามเนื้อถูกส่งผ่าน และออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือกล้ามเนื้อของพวกมันครับ แม้มดจะตัวเล็ก แต่กล้ามเนื้อแต่ละส่วนของพวกมันถูกออกแบบมาให้ทำงานได้อย่างทรงประสิทธิภาพสูงสุด ในขณะที่เล็กจิ๋วครับ
การจัดเรียงเส้นใยกล้ามเนื้อในร่างกายที่เล็กกระทัดรัดทำให้แรงที่สร้างขึ้นถูกส่งผ่านไปยังขาและกรามได้อย่างเต็มที่และแม่นยำ เพื่อใช้ในการยก แบก หรือลากสิ่งของที่ใหญ่กว่าตัวมันหลายสิบเท่าได้อย่างน่าทึ่งค่ะ
เราจึงเห็นมดตัวจิ๋วแบกเศษอาหารชิ้นใหญ่กว่าตัวมันหลายเท่ากลับรังได้สบายๆ ราวกับว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ ลองเทียบกับคนเราดูสิครับ ถ้าคนน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม สามารถยกของได้ ห้าสิบ เท่าของน้ำหนักตัว นั่นหมายถึงเราต้องยกของหนักถึง สามพัน กิโลกรัม เทียบเท่ากับรถเก๋งคันเล็กๆ สาม คันรวมกันเลยนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยครับในทางปฏิบัติ
พละกำลังนี้เองค่ะ ที่ทำให้มดสามารถสร้างรังขนาดใหญ่ แบกเมล็ดพืช กิ่งไม้ หรือแม้กระทั่งซากแมลงขนาดใหญ่กลับไปเป็นอาหารเลี้ยงทั้งรังได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และนี่ยังไม่นับรวมพละกำลังที่เกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันของมดเป็นทีมด้วยนะคะ ซึ่งนั่นยิ่งเพิ่มความสามารถในการขนย้ายสิ่งของให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก
ดังนั้นครับคุณผู้ฟัง ครั้งหน้าถ้าคุณเห็นมดเดินผ่านไป ลองหยุดมองดูความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วนี้ดูนะครับ พละกำลังที่ซ่อนอยู่ในตัวมัน เป็นเครื่องยืนยันถึงความอัจฉริยะในการออกแบบของธรรมชาติ และหลักการทางฟิสิกส์ที่น่าทึ่งครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่คืออีกหนึ่งความจริงอันน่าทึ่งจากพิพิธภัณฑ์ความจริงของโลก ที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆ รอบตัวเราลึกซึ้งขึ้นอีกค่ะ
สำหรับวันนี้รายการพิพิธภัณฑ์ความจริงของโลกจากช่อง Podcast for You ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับความจริงที่น่าตื่นเต้นอื่น ๆ อีกมากมาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ